แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ชุมนุมครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ เริ่มจะถอยไปบางส่วนแล้วนะครับ
ถอยสามบนตะข่าย เตรียมใช้ตะข่าย
ตอนนี้แกนนำนะครับได้
ใช้ตะข่าย
พูดให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ใช้ปืนยิงตาข่ายนะครับ ยิงแกนนำนะครับ ล้มลง
หมวดสองหมวดสามหมวดสองปิดล้อมจับกุมแกนนำบวกสีฟ้า ปฏิบัติ
ครับผมครับกองร้อยนะครับ ได้สั่งให้กำลังพลออกไปปิดล้อมจับกลุ่มแกนนำนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จะสังเกตเห็นว่าการปิดล้อมจับกลุ่มนะครับ จะเป็นลักษณะรูปลิ่มนะครับ มีพลโล่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาช่วยเหลือแกนนำครับ เมื่อจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะควบคุมแกนนำนะครับ ไปในไปที่รถควบคุมผู้ต้องหาครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ เมื่อแกนนำถูกจับแล้วได้สลายการชุมนุมออกจากพื้นที่ชุมนุมนะครับกำลังพลก็จะถอยในลักษณะของลูกขบวนของ UN ครับ
พื้นที่ปลอดภัยกองร้อยที่หนึ่งเข้าควบคุมพื้นที่ปฏิบัติกองร้อยที่สามพื้นที่ปลอดภัย ถอดหน้ากาก
เมื่อผู้บังคับกองร้อยนะครับ เห็นว่าพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็จะสั่งให้กำลังพลกองร้อยที่สามถอดหน้ากากครับ
กับการใช้อุปกรณ์พิเศษจากแต่ละ
ลุก